น้ำมัน ค่าไฟ เนื้อหมู อาหาร แพงขึ้นยกแผง ยกเว้นค่าแรงคนไทยที่ในช่วง สิบ ปีมานี้ มีบางจังหวัดได้ค่าแรงเพิ่มขึ้นแค่ สิบสาม บาท สวัสดีค่ะ พบกับประชาชาติ In Brief ฟังข่าวเล่าครบจบที่เดียว EP สิบห้า ชวนจับตาความเป็นไปได้ในการขึ้นค่าแรงทั่วประเทศ สี่ร้อยเก้าสิบสอง บาท ช่วง สิบเอ็ด ปีที่ผ่านมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประเทศไทยปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำมาแล้ว หก รอบ การปรับขึ้นค่าแรงที่ถือว่าเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สมัยยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรี ซึ่งเป็นการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำทั่วประเทศวันละ สามร้อย บาท ครั้งล่าสุดที่มีการปรับขึ้นคือ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปรับขึ้นระหว่าง สามร้อยสิบสาม ถึง สามร้อยสามสิบหก บาทตามเขตพื้นที่ แล้วหลังจากนั้นก็ยังไม่มีการปรับขึ้นอีกเลย ซึ่งหมายความว่ามีบางจังหวัดได้ค่าแรงเพิ่มขึ้น สิบสาม บาทในรอบ สิบ ปีล่าสุดภาคแรงงานขอให้รัฐบาลปรับค่าจ้างขั้นต่ำเป็นวันละ สี่ร้อยเก้าสิบสอง บาททั่วประเทศ ตัวเลขนี้มาจากการสำรวจค่าใช้จ่ายแรงงานทั่วประเทศ สามพัน คน โดยคำนวณจากค่าใช้จ่ายรายวันและรายเดือนของแรงงานที่ตอบแบบสำรวจ ซึ่งมีค่าใช้จ่ายเฉลี่ยคนละ สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสองจุดเก้าสอง บาทต่อเดือน หรือวันละ เจ็ดร้อยสิบสอง บาท ทันทีทันใดฝ่ายนายจ้างได้เข้ายื่นหนังสือเพื่อขอให้รัฐบาลพิจารณาทบทวนการขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำ เพราะเศรษฐกิจยังไม่ฟื้นตัวเต็มที่จากสถานการณ์โควิด รวมถึงผลกระทบจากความขัดแย้งระหว่างรัสเซียยูเครน ไหนจะภาษีที่ดินที่กลับมาเก็บอัตราเดิม และหากค่าแรงปรับขึ้นสูงมาก อาจมีการย้ายฐานผลิตไปประเทศที่ค่าแรงต่ำกว่าไทยกระทรวงแรงงานเปิดเผยไทม์ไลน์การสรุปว่าจะขึ้นอัตราค่าจ้างขั้นต่ำหรือไม่ จะมีขึ้นในเดือนสิงหาคมถึงกันยายนนี้ หลังมีข้อสรุปจากไตรภาคี จากนั้นกระทรวงแรงงานนำเสนอคณะรัฐมนตรีพิจารณาเห็นชอบ และประกาศในราชกิจจานุเบกษาให้มีผลบังคับใช้ทั่วประเทศ กว่าจะได้ขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ สี่ร้อยเก้าสิบสอง บาท ราคาสินค้าก็ขึ้นไปแล้วหลายระลอก ความหวังของลูกจ้างทั่วประเทศแขวนไว้บนเวทีต่อรอง ระหว่างนายจ้างและฝ่ายการเมืองอีกหลายรอบ